วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำเมนูของหวานมั่งค่ะวันนี้นะคะทำอร่อยๆนะคะ ทุกคนนะคะทำเมนูกับข้าวบ่อยแล้วนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำเมนูของหวานมั่งนะคะ เปลี่ยนเมนูมั่งนะคะ วันนี้ค่ะ ตามเหินฟ้าอินดี้มาเลยค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะนะคะ ก็ <coughs> วันนี้นะคะเหินฟ้าอินดี้ก็จะพาทุกคนมาทำเป็นของหวานเป็นเมนูแตงไทยค่ะ ทุกคน นี่ค่ะนะคะ แตงไทยลูกใหญ่ๆหอมๆเลยค่ะ ทุกคนหอมมากๆเลยค่ะนะคะ สุกละนะคะ สุกกำลังพอดีกินเลยค่ะ ทุกคนนะคะ ก็จะทำเป็นของหวานนะคะ ของหวานค่ะ ทุกคนก็วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็จะทำใส่เป็น สาคูด้วยค่ะนะคะนี่ค่ะนะคะ จะใส่สาคูด้วยแล้วก็จะใส่แตงไทยนะคะปกตินะคะ จะเป็นลอดช่องแตงไทยใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่าอันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็จะขอดัดแปลงนิดหน่อยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะนะคะ อันนี้สาคูก็เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ต้มนะคะนี่ค่ะนะคะ ต้มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมใส่นะคะนี่ค่ะนะคะ ก็จะมี ของหวานนะคะ ก็จะมีเครื่องนะคะ ก็จะมีเป็น แตงไทยสาคูนะคะ ก็จะมีเป็นเกลือนะคะ มีเกลือด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัดมันจะได้ตัดกันนิดหน่อยมันจะได้หวานกลมกล่อมอร่อยพอดีค่ะ ทุกคนนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บ นี่ค่ะนะคะ มีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือกะทิกะทิยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวตามมาทำกับเหินฟ้าอินดี้เลยค่ะ ทุกคนนะคะ วันนี้ทำเมนูกินอร่อยๆของหวานกันมั่งนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็จะ ปอกเปลือกแตงไทยก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวตามมาทำพร้อมกันกับเหินฟ้าอินดี้เลยค่ะ ทุกคนนะคะ มาเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะ ปอกเปลือกก่อนเนาะทุกคนเนาะนะคะเนี่ยค่ะนะคะ เอาแตงไทยมาก่อนนะคะ แตงไทยกำลังพอดีกินเลยค่ะ ทุกคนนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะทำครึ่งลูกก็พอค่ะทุกคนนี่ค่ะนะคะหัวเนื้อสวยมากเลยค่ะ ทุกคนนะคะ นะคะ พอเราปอก เราผ่าครึ่งแล้วใช่ไหมคะทุกคนเราก็จะมาเอาเม็ดมันออกค่ะนะคะเอาช้อนนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะ กวาดเอาเม็ดมันออกให้เกลี้ยงอะค่ะ ทุกคน เพราะว่าเราถ้าเรากินเข้าไปมันจะออกเปรี้ยวอะค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะ กวาดเม็ดออกให้หมดเลยค่ะช้อนกวาดนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนนะคะ เห็นไหมคะช้อนกวาดอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนเราก็จะมาปอกเปลือกกันนะคะ อันนี้พอเอาครึ่งนึงก่อนนะคะ ค่ะ เห็นไฟอีดี้ก็จะปอกเปลือกค่ะทุกคนนี่นะคะ เราปอกเปลือกออกเลยค่ะ เหินฟ้าอินดี้ใช้มือนะคะ เพราะว่ามือล้างสะอาดแล้วค่ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาหั่นค่ะทุกคนนะคะนี่ค่ะ นะคะ จะมาหั่น ค่ะ นะคะ นี่แหละบวช แตงไทยนี่แหละค่ะทุกคนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเหินไฟดีก็จะหั่นลงไว้นี่ก่อนนะคะ พักไว้นี่ก่อน ก็จะเอาพอดีคำนะคะ ทุกคนนะคะ หั่นพอดีคำประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนพอดีคำเรารับประทานนั่นแหละค่ะ นะคะเราก็จะใส่ในถ้วยที่เราจะนี่เลยนะคะนี่ค่ะ ค่ะนะคะ อันนี้ก็ได้เยอะเลยค่ะ ครึ่งเดียวนี่ก็ได้เยอะเลยค่ะ เหินฟ้าอินดี้ไม่ได้ทำหมดอะค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะ หลังจากหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาทำน้ำกะทิกันค่ะตอนนี้ ค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนมาค่ะเตรียมมาทำน้ำกะทิกันค่ะ มาเลยค่ะตามเหินฟ้าอินดี้มาทำพร้อมกันเลยค่ะ ทำน้ำกะทิก็ทำง่ายๆค่ะทุกคนนะคะทำไม่ยุ่งยากค่ะนะคะ นี่เราเตรียมมาทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะทุกคน แล้วก็ ใส่ กะทิลงไปก่อน นะคะ ใส่กะทิลงไปในนี่เลยนะคะในหม้อเลยอย่างนี้ค่ะ นะคะ ใส่กะทิลงในนี้เลยนะคะทุกคนนี่ค่ะนะคะ เอาให้ทุกคนดูจะได้ดูชัดๆนะคะทุกคน ใส่กะทิลงในนี่เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะทุกคนพอเราใส่กะทิแล้วใช่ไหมคะ ตามด้วย น้ำตาลปี๊บค่ะทุกคน ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปในนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดแก๊สค่ะนะคะ ค่ะเตรียมเปิดแก๊สค่ะทุกคน ค่ะ ต้มค่ะ นี่ค่ะทุกคนมาดูใกล้ๆค่ะ ก็คือเราจะละลายให้น้ำตาลมันละลายค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะ ต้มให้น้ำตาลมันละลายนะคะน้ำตาลปี๊บละลายเราก็พอค่ะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายค่ะทุกคน ค่ะหลังจากน้ำตาลปี๊บละลายดีแล้วค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือ นะคะ ใส่เกลือลงไปนี่ค่ะนะคะเกลือนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะมันจะได้ตัดนะคะมันจะได้หวานกลมกล่อมอร่อย แค่นี้ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนปิดแก๊สค่ะนะคะ คนค่ะนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะมาดู เหินฟ้าอินดี้จะราดนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาราด อร่อยอร่อยกินพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวราดน้ำกะทินะคะ ค่ะนะคะราดน้ำกะทิใส่แตงไทยนะคะ เนี่ยค่ะนะคะแล้วก็จะใส่เป็นสาคูด้วยค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่มี ลอดช่องนะคะใช้เป็นสาคูแทนค่ะทุกคนอร่อยเหมือนกันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ราดค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราราดลงไปเลยค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะลองไปทำกินดูค่ะ เข้มข้นมากๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะนะคะ แตงไทยนะคะ กับสาคูนะคะอร่อยอร่อยค่ะทุกคนของหวานวันนี้เมนูของหวาน น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะแตงไทยเน้นๆอร่อยอร่อยนี่ค่ะ นะคะใส่น้ำแข็งด้วยก็ได้นะคะอร่อยดี ถ้าคนไหนไม่ใส่น้ำแข็งก็รับประทานได้เลยค่ะทุกคนนี่ค่ะนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะมากินด้วยกันเลยนะคะหอมนะคะหอมมันอร่อยนะคะ ชื่นใจค่ะนะคะ ค่ะวันนี้ก็เหินฟ้าอินดี้ก็ได้พาทุกคนมาทำเมนู ของหวานนะคะแตงไทยนะคะกับสาคูรวมกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะทุกคนมารับประทานด้วยกันนะคะก็คงจะถึงเวลาต้องขอตัวทุกคนไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันก็เหินฟ้าอินดี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ